สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนแต่งหน้าคัพเค้กกันนะคะอาอาทิตย์นี้จะเป็น fourth of July ก็คือวันชาติอเมริกานะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าคัพเค้กให้เป็นธีมวันชาติของอเมริกานะคะ So um, let's take a look what we have here. เราก็จะมีสำหรับตกแต่งนะคะเป็น sprinkle นะคะ แล้วก็เราก็จะมีสีเป็น frosting สีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็มีคัพเค้กอ่าเห็นไหมคะ จะเป็นโลโก้ของอเมริกานะคะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้เป็นธงสำหรับตกแต่งเหมือนกันนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาเอ่อเอาสีใส่ลงไปในถุง piping นะคะ วิธีเทคนิคง่ายๆ เราก็จะวางพลาสติกลงไปนะคะ แล้วก็เอาสีแรกใส่ลงไป สีขาว ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ สีขาวใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ตามด้วยสีแดง ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ตามด้วยสีน้ำเงิน นะคะวางไว้ก่อนแล้วก็เราก็จะม้วนนะคะทำการม้วนม้วนม้วนนะคะ ให้สีเข้ากัน หลังจากนั้น เราก็จะตัดมุมนะคะสำหรับทิปวันนี้ที่ใช้นะคะ เราจะใช้ทิปตัวนี้นะคะ เบอร์แปดหกเจ็ดนะคะทิปใส่ลงไปกับถุงใส่ไพปิ้งนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ใส่ลงไป เริ่มบีบ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าเราจะบีบยังไง เราทดลองบีบลงไปก่อนได้เลยนะคะ นี่คือแบบที่เราจะทำนะคะ เริ่มตัวแรกเลยนะคะ เข้าไปข้างในก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆบีบออกมาข้างนอก แล้วก็ตัด เห็นไหมคะ วางทิปลงไปข้างในก่อน แล้วก็บีบ แล้วก็ค่อยๆหมุนออกมาข้างนอกนะคะ วางทิปเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนออกมาข้างนอก นะคะ นี่ก็คือที่เราจะได้ แล้วเราก็มาตกแต่งกันเลย ก็ใส่สปริงเกิลเข้าไปนะคะ ตามชอบเลยว่าเราอยากจะแต่งแบบไหน เดี๋ยวนี้เรามีสปริงเกิลน่ารักน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตามท้องตลาด ไงคะ เสร็จแล้ว finish up โดยการใส่ปักธงเข้าไปค่ะ ปักธงเข้าไปนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหม เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนวิธีใหม่กันนะคะ น่าจะเป็นทำคัพเค้กยูนิคอร์นนะคะ ค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ